แต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูน่าเอ็นดู แค่นั้นเลย การใส่สีดำสำหรับเรามันจะขับผิว ซึ่งปกติทุกคนเราจะใส่ ear cuff เยอะมากใช่ปะแต่นี้ก็คือแบบเอาให้พอเหมาะพอควร
โอ้ยฟินนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่รู้สึกว่ามีคนขอมาเยอะมากแล้วก็เป็นคำถามที่เราถูกถามในทุกๆครั้งนะคะ ที่เราเปิดให้ถามคำถามใน ไอ จี นั่นก็คือคอนเทนต์ how to แต่งตัวไปเดทนะคะ มาแชร์ outfit ให้ดูว่าเฮ้ยแต่งตัวไปเดทเนี่ยจะแต่งตัวยังไงดีแบบลองไกด์ทุกคนดูนะคะใน ไอ จี เนี่ยเราจะเปิดนะคะ ให้เล่นเป็นแบบนี้ก็คือเราไปแนะนำ reference ในการแต่งตัวกับทุกคน ทุกคนก็จะเข้ามาแบบเออขอชุดไปทะเลหน่อยค่ะชุดไปวัดแบบไม่น่าเบื่อ ชุดไปกินข้าวกับพ่อกับแม่แฟน คือคนก็จะขอมาเยอะมาก เราเคยทำมาหลายรอบมากๆเลยนะคะใน ไอ จี แต่ว่าในทุกๆรอบเนี่ยจะมีคำถามที่แบบหลายคนถาม แล้วก็เป็นคำถามที่ซ้ำในทุกๆรอบก็คือแต่งตัวไปเดทยังไงดีคะ ขอ reference แต่งตัวไปกินข้าวกับแฟนครั้งแรกหน่อย ไปเดทกับแฟนครั้งแรก เจอคนคุยครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมากจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าน่าเอามาทำคอนเทนต์ น่าเอามาแชร์ outfit เดี๋ยวเราไปแนะนำทุกคนกันเลยนะคะ เตรียมผิวแต่งหน้าไปถึงแต่งตัวเลยว่าแบบไปเจอคนคุยไปเจอแฟนไปเจอคนพิเศษของเราทั้งทีเนี่ยจะมาเตรียมตัวธรรมดาธรรมดาไม่ได้ มันก็ต้องพิเศษหน่อย เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การเตรียมผิวก็เป็นผลดีให้กับการแต่งหน้าของเรา เออไปเดททั้งทีมันก็ต้องแต่งหน้าให้ดีให้ติดให้ทน เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมผิวก่อน วันนี้นะคะทุกคนตัวช่วยในการเตรียมผิวของเราเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะคือมาร์คอัจฉริยะ foreo UFO นั่นเอง ที่วันนี้เลือกน้อง ยู เอฟ โอ ตัวนี้มาใช้นะคะ เพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยผลักดันมาร์คของเราเนี่ยให้เข้าสู่ชั้นผิวที่ลึกที่สุดเข้าไปมันเห็นผลให้ได้มากที่สุดเลย ผลลัพธ์ที่มันได้จากตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ช่วยเก็บความชุ่มชื้นในผิวเนี่ยได้เป็นเวลานานด้วย แล้วก็ยังช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสให้มันกระจ่างใสยิ่งขึ้นไปด้วยทุกคน เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการแต่งหน้าในขั้นตอนต่อไป ก็คือได้ผิวที่ดูสุขภาพดีเวอร์ ตัว smart mask ของเขานะคะทุกคนที่ตัวเครื่องเนี่ยจะมีตัวคลื่นความร้อนแล้วก็คลื่นความเย็น ร่วมกับระบบการสั่น T-Sonic นะคะ เพื่อกระตุ้นให้มาร์กเนี่ยดูดซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ง่ายแล้วก็ดีขึ้น แถมยังจะมีไฟ แอล อี ดี light สีต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งทั้งระบบความร้อนความเย็นระบบสั่นแล้วก็ระบบไฟ แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยผลักดันให้ essence ซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น สัมผัสได้ถึงความชุ่มชื่น หลังจากที่ใช้ foreo UFO ตัวนี้เลย ตัวมาร์กหรือว่าตัวล้างหน้าของ foreo ทุกตัวนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็จะต้องมีการ sync กับแอปนะคะ หน้าตาแอปของเขาก็จะเป็นแอปตัวนี้นะคะเราเลือกกดไปที่ตัวทรีทเมนต์ได้เลยโอ้ตรงนี้ไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ มันมีหลายอย่างมากๆ ซึ่งน่าใช้มาก เดี๋ยวเราจะไปตามมาเพิ่มนี่อ่ะแล้วเราก็กด start ได้เลยนะคะ วางลงไป นี่ใช้วงแหวนที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ ประกบลงไปแบบนี้เลยนะคะทุกคนประกบลงไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันนี่
Allow your mind and body to relax.
เพราะว่ามันร้อนมากนี่มันเป็นไฟสีแดงนะคะตอนนี้เป็นการแบบให้หน้ามันผ่อนคลายอุ๊ยเป็นสีเขียวอันนี้นี่ระบบสั่นขึ้นนิดนึงอันนี้มันเย็นขึ้นแล้วอะ
โอ้ยฟินนะ
เป็นการแบบทำสปาหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำทรีทเมนต์ที่ลงที่ร้านนะทุกคนโอ้ my god แกะออกมาคือตัวมามันก็อยู่บนหน้าเราไปแล้วอะทุกคน
A few moments later.
ไปนั่งไปยืนเล่นโทรศัพท์มาค่ะตอนนี้มันก็ซึมแล้วเรียบร้อยทุกคนแล้วดูหน้าเรานี่เงาวิงเลยทุกคนดีมากทั้งความเย็นแล้วก็ความร้อนจากตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ผิวรู้สึกแบบทรมานเลยคือสบายผิวมากเอออยากให้ทุกคนไปลองอยากสัมผัส feel ทำทรีทเมนต์แต่ว่าไม่อยากเข้าคลินิกเสียตังค์บ่อยๆตัวนี้ตัวเดียวจบเลยตัวนี้ก็คือต้องมีนะทุกคนต้องมีนะเป็นการเสริมสร้างผิวให้เราแบบดีขึ้นให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นอุ้ยมันดีมาถึง part แต่งตัวกันนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแต่งหน้าเตรียมผิวม้วนผมเลยเรียบร้อยแล้ว ทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ย based on ตัวเราทั้งนั้น แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกคน ไม่ได้บอกว่าทุกคนควรทำแบบนี้แฟนคนพิเศษคนคุยของคุณจะชอบที่คุณเป็นแบบที่เราบอก เป็นการแนะนำสำหรับใครที่คิดไม่ออก หรือว่าเออมันไม่เคยไปเดทจริงๆ มันยังไม่เคยไปเจอคนคุยจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาฟังเรากันก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าเป็นแค่คำแนะนำที่ based on ตัวเราเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำคือถูกใน part ของการแต่งตัวเนี่ยสิ่งที่เราจับได้เราเห็น reaction แฟนเราบ่อยจากการที่เราแต่งตัวอะไรต่างๆ เราเนี่ยลองสังเกตได้ว่าเขาจะชอบการแต่งตัวที่น่ารัก วันไหนที่แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมีกิมมิคเบาๆ เสื้อผ้ามีความน่ารักน่ารักอยู่ในตัวเนี่ย โอ้โห วันนั้นก็คือจะชมทั้งวัน เออชุดนี้ดีนะ ชุดนี้เหมาะกับเธออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถที่จะหยิบ outfit ต่างๆ มาแนะนำทุกคนได้โดย based on ความน่ารักแต่ไม่มุ้งมิ้ง น่ารักแบบพอดีตัว น่ารักแบบไม่ต้องปรุงแต่ง แต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูน่าเอ็นดู แค่นั้นเลย ก็เลยหยิบยกมาทั้งหมดสาม outfit ทุกคนดู ตอบโจทย์ของความน่ารักน่าเอ็นดู เแน่นอนนะคะ outfit สามชุดนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนชุดแรกคือแบบชอบมาก อยากให้ทุกคนลองแต่งชุดนี้ไปดูนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีความน่ารักมาก เราจะใส่คู่กับกางเกงยีนนี่แบบนี้กางเกงยีนเอวสูงนะคะทุกคนมีความแบบน่ารักตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของ Mit M I T R นะคะ Instagram นั่นเองทุกคนลองไปดูกันได้เนื้อพงเนื้อผ้าคือดีมาก ไม่มีความบางถึงจะเป็นเสื้อขาวแต่ไม่บางเลย ดูน่ารักแล้วก็ยังดูผู้ดีดูเป็นน่ารักคุณหนูคุณหนู
กางเกงตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของ Stylish Shop
สีสวยมากแล้วก็มีไซส์ที่แบบให้เลือกเยอะเลยพอดีตัวคนตัวเล็กอย่างเราคือใส่ได้แล้วเราก็จะ match ด้วยนี่กระเป๋าตัวนี้อันนี้เนี่ยเป็นของทารูล่านะคะ
สะพายหนึ่งจบเลยสวยมาก
แล้วก็มาถึง accessory แนะนำเลยว่าไม่ต้องไปใส่ accessory เยอะ บางคนเขาก็ไม่ได้ get ไม่ได้อินแฟชั่นเหมือนเราไม่ได้แบบชอบเยอะๆแบบเราอะไรอย่างนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าถ้าไปเดทครั้งแรกก็น่าจะใส่ให้พอดีดีกว่านี่ใส่ ear cuff มาอันหนึ่งฝั่งนี้ก็คือจะใส่เป็น ear cuff อันหนึ่งซึ่งปกติทุกคนเราจะใส่ ear cuff เยอะมากใช่ปะแต่นี้ก็คือแบบเอาให้พอเหมาะพอควรแหวนเราก็จะใส่แค่นี้ค่ะทุกคนอันเนี้ยน่ารักมากมีความเป็นคุณหนูมันดูแบบมีอะไรแบบสวยๆดูดิ แบบสวยๆอะเออแล้วข้างนี้ก็จะใส่เป็นรูปหัวใจ อันนี้ก็เป็นลุคที่สองนะคะทุกคนบอกเลยว่าลุคนี้คือแต่งไปไหนใครก็ชมว่าน่ารักเพื่อนผู้หญิงคือยังชมเลยว่าแบบเสื้อตัวนี้น่ารักจังเลย
นี่ทุกคนมีความจำตรงเอวตรงนี้นะคะดูมีสวดทรงมากยิ่งขึ้นเห็นไหมเป็นเสื้อแบบบานๆระบายๆแบบนี้หมุนได้ผิวๆสวยๆเลยใส่คู่กับกางเกงตัวนี้
เสื้อตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของ Something Apparel นั่นเองนะคะมีสองสีมีสีขาวด้วยแต่ว่าที่เราเลือกสีดำมาเพราะรู้สึกว่าการใส่สีดำสำหรับเรามันจะขับผิวดึงดูดหน้ามองแล้วผิวของเราก็จะดูสวยขึ้นเวลาใส่สีดำตัดกางเกงยีนสีขาวเลยนะคะเป็นขายาวเพื่อให้เราดูมีความทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะแนะนำความคิดของตัวเรานะคะเราคิดว่าเราไม่ควรแต่งตัวที่แบบสีสันฉูดฉาดไปเลยตั้งแต่แรกๆเรารู้สึกว่าเราควรคุมสีให้มันไม่แจ๊ดมากแล้วก็ไม่แรงมากก็แต่ง safe safe แบบคุมธีมไว้แต่มีความน่ารักน่าเอ็นดูไว้ดีกว่าก็เลือกใส่เป็นตัวนี้นะคะเป็นสร้อยของ Walk Jewelry สีเงินเนี่ยมันจะคุมธีมได้มากกว่าสีทองนะคะเพราะว่าถ้าใส่แบบ accessory สีทองเป็นสร้อยเนี่ยมันจะเด่นเกินไปทำให้ outfit ของเรามันดูไม่เข้ากัน
Accessory นี่หัวใจหมดเลยนะทุกคนนี่หัวใจกลุ่มหนึ่งหัวใจกลุ่มสองหัวใจอีกสาม
แหมมันเหมาะกับการไปเดทจริงๆเลยนะคะกระเป๋าเนี่ยนะคะเราจะใช้เป็นใบนี้เลยนี่เป็นใบเก่งเลยนะคะของ kappa dot bkk
นี่นะคะ total look
ตัวนี้นะคะเก็บของได้เยอะจริงๆขนเครื่องสำอางได้ไปหมดแน่นอนเรารู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยมันขับความน่ารักออกมาหมดเลยทำให้ overall look ของเรามันดูแบบน่ารักน่าเอ็นดูถึงจะเป็นสีขาวดำแต่มันดูน่ารักถ้าใครที่มาใส่ขาวดำไม่ชอบแต่งตัวฉูดฉาดก็คือแนะนำ นี่นะคะทุกคนก็เป็นลุคที่สามที่เรามาให้ทุกคนดูลุคนี้จะมีความแบบเกาหลีเกาใจหน่อยแล้วก็เป็นลุคที่เฮ้ยบางคนอาจจะแบบอยากแต่งตัวสีสันเราก็จัดมาให้เลย
ยืนให้ดูทั้งลุคคนน่ารักมากมีความเกาหลีไหมสองตัวนี้นะคะมาจาก toplist dot bkk นะคะแล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยมาจาก closefriend dot co นั่นเอง
ลุคนี้เนี่ยมันเป็นลุคที่แบบคนใส่ไปคาเฟ่บ่อยมันสามารถที่จะเอามาใส่ไปหาคนพิเศษได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีความที่แบบดู formal แต่เป็นความ formal ที่น่ารัก
ใครที่มาใส่ทางเกาหลีอะลุคนี้คือแบบแนะนำเลยถึงจะเป็นสีสันแต่ว่าไม่ใช่สีสันที่ฉูดฉาดมันเข้ากันทั้งม่วงแล้วก็ทั้งมินนะคะตัดกันได้แบบ ลงตัวอันเนี้ยนะคะทุกคนมันจะมีความหนานิดนึงซึ่งสามารถใส่ได้เพราะรู้สึกว่าอะถ้าไปทานข้าวก็คงจะไปทานในห้ององห้องแอร์หรือว่าไปเดินห้างอะไรกันอย่างนี้เนาะ
ใส่แบบปิดหมดแบบนี้ก็คือมีความเกาหลีเกาใจน่ารักมาก
ถ้าอยากแต่งสีสันก็ควรแต่งสีที่มันคุมโทนหรือว่าสีที่มันเข้าคู่กันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งสีที่มันเข้าคู่กันเนี่ยเราจะขึ้นมาให้ดูนะคะทุกคนนี่อันนี้เนี่ยคือสีที่เข้าคู่กันแต่งตัวได้แล้วเนี่ยซับกันได้แบบดีสุดๆเลยนะทุกคน เอามาฝากกันค่ะทุกคนสำหรับลุคไปเดทไปทานข้าวกับคนพิเศษต่างๆสามลุคด้วยกันเป็นลุคที่น่ารักน่าเอ็นดูแน่นอนนะคะใส่ไปไหนต้องมีคนชมแน่นอนว่าน่ารักหรือคนพิเศษของคนคนนั้นก็อาจจะชมคุณเองก็ได้สำหรับใครที่เฮ้ยดูแล้วอยากแต่งตามเราเนี่ยก็ลองเอาไป adapt กับเสื้อผ้าที่มีอยู่ที่บ้านนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ให้เราหน่อยนะคะวันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆคือแสงมันดูมืดมืดทึบๆแล้วนะคะเพราะว่าฝนมันตกแล้วฟ้ามันครึ้มมากจริงๆวันนี้เนี่ยยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูกันมาตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วก็ดูถึงตอนนี้นะคะก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้เรานะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ